จะเป็น killer ตัว demo นะ จานเจงานหนักนะผมบอกก่อนไอ้น้องคนนี้มันเล่นดีนะเว้ย วันแรกมันจุก5 นาทีวันที่2มันจุก7 นาทีไอ้เนี่ยงานหนักจานเจงานหนักรอบ16 คนคู่แรกครับ จานเจนะครับเป็นตัว demo ไอ้น้องคนนี้เก่งนะทุกคนใครที่ดูตั้งแต่แรกจะรู้ครับว่ามันเก่งมันเก่งแต่จานเจนี่เด็กปั้นผมนะจะสู้กับจานเจก็ยากหน่อยเด็กปั้นโซโหนะยากหน่อยนะบอกก่อน เด็กปั้นผมปั้นมากับมือนะ ปั้นจนได้แชมป์โปรลีกอะ จากที่เป็นทีมที่ไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยเวลาส่งแข่งอะผมปั้นจนได้แชมป์โปรลีกกับเด็กปั้นผมนะเนี่ยคนเนี้ยถึงแน่นอนคู่นี้เก่งทั้งคู่ครับเก่งทั้งคู่ จานเจมันก็ชนะมา3 คนรวดไอ้น้องคนนี้ชนะมา2ชนะบายมา1แต่มันเก่งครับมันเก่งน้องมันเก่ง มาครับ รอบ16 คนจานเจจะรอดไหม ไป โดดเลย วิ่งยาวเลย ครับ เอาท้ายไปหน่อยตาบอดไหมไม่บอด มองหลังหน่อยเจ มองหลังหน่อยไว้น้อง <laughs> มองหลังหน่อยจานเจ
ผู้เด้าเต่าโดเนทมา 30 บาท สู้สู้ครับ จานเจคนเจ้าชู้
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณโดเนทครับ เฮ้ยเข้าไม้ทันเหรอเฮ้ยโอ้ยเฮียก็ไม่ทัน ย่อไม่เขาเทคไม่เขาเทคเลยจานเจไม่เขาเทคเลยไม่มองหลังเลย47 วิ 31ทุกคนขอเวลาหน่อยครับคนเจ้าชู้กูแตก จานเจน่าจะไล่อาจจะไล่น้องมันถึง30 วิก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะ ไป ทำใจย้ายจานเจ5 วิเหรอ ฉีกเลยขอฉีกเลย เฮ้ยจานเจใช้ skill มั่ว จานเจใช้ skill พลาดครับเมื่อกี้เลยตีแทน โอ้ยโดนไปก่อน 1,000 โดนแล้วโดนจุกแล้วโดนจุกแล้วแย่แล้วแย่แย่แย่จานเจแย่แล้วอย่างนี้แย่ โดนไหลอีกโอ้โหแย่แย่อย่างนี้แย่ เฮ้ยจานเจทำไมไม่แตก <laughs> หลุดแล้วจานเจคุณหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดหลุด หนึ่งที หนึ่งทีก่อน ที่จะกับดาวคนเจ้าชู้ เขาไฟฟ้าได้ยาว ยาวภาพ ไปต่อ
น้องที่เป็นแฟนอีฟอะโดเนทมา10 บาท อีฟเก่งที่สุดอัดยะห้าม
รู้เก่งที่สุด ขอบคุณครับขอบคุณโดเนท10 บาทครับ กระตัว คนเจ้าชู้แล้วกับดาวคนเจ้าชู้แล้วครับ กับดาวคนเจ้าชู้แล้วตอนนี้คนเจ้าชู้เรา จานเจตกรอบ8คนเอ้ยรอบ16คนครับจานเจอ่ะ แต่พี่แต่ผมไม่เอ้ยข้ามไปข้ามมา เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดันตูดเอาไปก่อนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยหายแล้วไง ชิงเงินรางวัลเท่าไหร่10,000ครับ10,000ครับเงินรางวัลรวม10,000 บาทพรุ่งนี้รู้แล้วนะว่าใครจะเป็นแชมป์แบบพรุ่งนี้จะเป็นรอบ8ทีมรอบ4แล้วก็รอบชิงอันดับ3แล้วก็รอบชิง เฮ้ย แหกปากแหกปากดิ ไม่แหกไม่แหกกูก็ตีเลยเท่านั้นแหละ ถ้าพี่เอกลงพี่เอกคิดว่าจะที่หนึ่งเนี่ยผมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วว่ะผมไม่เป็นสองล้อใครหรอกแล้วผมอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วในแบบนี้ by Daylight อะ จักรวาลเลยก็ว่าได้มันโลกมันเล็กไปของผมมันแบบจักรวาล ผมอันดับหนึ่งอยู่แล้วน้อง ถ้าผมลงที่หนึ่งจะไปไหนเสีย ไป นี่เกือบเอ้ยเอ้ยวิ่งติด หนึ่งทีก่อน เฮ้ย เฮ้ย ฉีกเข้าบ้านฟ้าโอเค เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเวลาอะไรเลี่ยแล้วเว้ยเฮ้ย อีกนิดเดียวเว้ย เรียบร้อยชนะ ลินเข้ารอบต่อไป เฮียคู่นี้มันนะเนี่ยมันเก่งกันนะทั้งคู่เลยนะคู่นี้ผมบอกให้ มันเก่งกันทั้งสองคนอ่ะคู่นี้ผมบอกให้บานนะคู่นี้ ไปเล่นรอบนี้ก่อนได้นะเนี่ยรอบเนี้ยรอบซ้ายมือเนี่ยอย่างเนี้ย เข้าบ้านฟ้าเลย เนี่ยเล่นรอบนี้ก่อนได้เนี่ย ต้องเล่นแล้ว ประทัดมาประทัด ฉีกเลย ครับ มาประทัดเร็ว เฮ้ย จานเจตกรอบครับจานเจตกรอบไปแล้ว ครับไหม ปิดลายปิดมุมปิดมุมไม่ให้แหกปาก เฮ้ย หลอกทำไมเอ้าโอ้โหเดินตามมาก็ได้ตีแล้ว เรียบร้อยโดนเวลายาวเลยคนนี้ ยาวเลยคนนี้โอ้โหเดินตามมาก็ได้ตีแล้วเมื่อกี้ โดนลากมา หายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย มันเล่นกันยังวะ เออกูก็งงไอ้เหี้ย สวยจัด ผมบอกเลยว่ามันเก่งด้วยกันทั้งคู่ครับคู่เนี้ยมันเก่งคู่เนี้ยมันเก่งคู่อ่ะเอางี้ดีกว่า มันเขาเด็ก เหี้ยแล้วโดนบีบเป็นเรื่องแล้ว เขาเด็กเห็นป่ะ ตาบอดด้วยเหี้ย มันกว่าคู่นี้ไอ้เหี้ย